สวัสดีครับ ผมอาสาสมัครทหารพรานนนท์นาวิน อดีตกำลังพลของชุดควบคุมและประสานงานโครงการ ห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัย สังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกร และได้เปลี่ยนนามเรียกขานได้เปลี่ยนฉายาเป็นค้างคาวปีศาจในเวลาต่อมาสำหรับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาเดินป่าในลักษณะของการลาดตระเวน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ไปเลย ผมได้ยินเสียงน้ำมันเหมือนเสียงน้ำไหลนะครับ ด้านหน้าน่าจะมีลำธารอยู่นะครับพี่น้อง ตอนนี้ด้านล่างนะครับ ก็มีเขาเรียกว่าลำห้วยนะครับ แต่ว่าเท่าที่สังเกตตอนนี้ไม่มีน้ำพี่น้องนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าด้านหน้ามีน้ำไหม ได้ยินเสียงแว่วๆมาเหมือนกันพี่น้องนะครับ เข้ามาก็ค่อนข้างลึกเหมือนกัน เสียงที่ได้ยินตอนนี้จะเป็นเสียงพวกหลีดลิงเลไลซะมากกว่านะครับ พวกสัตว์มีปีกตัวเล็กตัวน้อยที่เขาขยับปีกแล้วมันส่งเสียงดังนะครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ นี่ก็คือภาพความทุกข์ยากของทหารพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย ในช่วงเคลื่อนกำลังเข้าโจมตีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในผืนป่าเขตงาน สองศูนย์ห้า สองศูนย์เจ็ด หรือว่าเขตงานอีสานใต้ด้านอำเภอเสิงสางอำเภอคอนบุรีอำเภอปักธงชัยอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับผืนป่าที่นี่นะครับมีความละไม้คล้ายคลึงกันเหลือเกินพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพของร่องน้ำไม่ว่าจะเป็นสภาพของเส้นทางไม่ว่าจะเป็นสภาพของผืนป่าป่าไผ่ป่าโป่งนะครับคล้ายๆกันพี่น้องในประเทศไทยเนี่ยนะครับมันก็จะมีป่าโป่งนะครับแล้วก็จะมีพวกป่าทึบแล้วก็ป่าดงดิบ ถ้าในพื้นที่ป่าในลักษณะที่ผมกำลังนั่งอยู่นะครับหากลาดตระเวนไปบางช่วงบางตอนมันจะเป็นที่โล่งเป็นป่าโป่งป่าโล่งนะครับก็ไม่ค่อยมีต้นไม้ไม่ค่อยมีใบหญ้าไม่มีสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาเกะกะกีดขวางสายตาของเราเราก็จะมองเห็นข้าศึกได้ง่ายขึ้นนะครับแต่บางพื้นที่ที่มันเป็นป่าทึบมันเป็นป่าดงดิบโอกาสที่เราจะมองเห็นข้าศึกเนี่ย ยากมากพี่น้องบางครั้งเรามองไม่เห็นเขาแต่เขามองเห็นเรานะครับเขาก็จะเปิดฉาก โจมตีเราในทันทีนะครับเราก็จะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบเป็นฝ่ายที่เพียงพ้ำนะครับแต่ก็มีบางครั้งบางโอกาสที่เราไปซุ่มนะครับจากนั้นผู้ก่อการร้ายหรือว่าข้าศึกเขาก็จะเดินลงมาในเส้นทางที่เรากำหนดซึ่งเราบังคับให้เขาจะจะต้องเดินลงมาในเส้นทางเนี้ยเขาจะต้องเดินลงมาจากนั้นเราก็หาเขาเรียกว่าชัยภูมิที่ดีกว่า ภูมิประเทศที่ดีกว่า นะครับโดยเฉพาะฝั่งซ้ายนะครับเป็นเนินเขาฝั่งขวาเป็นเนินเขาหรือว่ามีพวกโขดหินน้อยใหญ่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเนี่ยตรงนี้นะครับฝ่ายข้าศึกเนี่ยเขาจะต้องผ่านมาในเส้นทางนี้ การซุ่มของเราเราก็จะวางกำลังทั้ง ทางซ้ายที่เนินเขาด้านซ้ายตามโขดหินตามโคนต้นไม้ใหญ่นะครับส่วนทางฝากฝั่งของทางขวามือซึ่งเป็นเนินเขาเป็นภูเขาลูกเล็กๆหรือว่าตามโขดหินตามต้นไม้น้อยใหญ่นะครับเราก็จะวางกำลัง เมื่อ ผู้ก่อการร้ายหรือว่าข้าศึกเขาเคลื่อนกำลังมาถึงอยู่ๆนะครับเขาก็ มีสเกาหน้ามีพลลาดตระเวนหน้าเขาก็จะใช้สายตาเนี่ยสอดสายไปมามอง ตามโขดหินตามเนินเขาตามใต้ต้นไม้ใหญ่มองตามเส้นทาง ถามว่ามองทำไมมองเพื่อให้รู้ว่ามันมีสิ่งบอกเหตุใดๆหรือไม่ ของฝ่ายเราก็เช่นกันนะครับบางทีเราเดินเข้าไปในโซนสังหารของข้าศึกเนี่ย ไอ้พลลาดตระเวนหน้าหรือว่าที่พวกเราเรียกกันว่าสเกาหน้าเนี่ยนะครับก็จะต้อง เป็นคนที่มีไหวพริบ มีความฉลาดมีความรู้รอบตัวนะครับจะต้องมองซ้ายมองขวามอง ตามโขดหินตามต้นไม้ใหญ่นะครับต้องมองให้หมดพี่น้อง ถ้าเราหลุดเข้าไปในโซนสังหารหรือพื้นที่สังหารของข้าศึกเนี่ย บอกได้คำเดียวว่า ตายพี่น้อง ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะครับเพราะว่ามีหลายครั้งหลายหนเหมือนกันโดยเฉพาะในผืนป่าด้านอำเภอเสิงสางอำเภอคอนบุรีถ้าจำไม่ผิดนะครับช่วงนั้นก็มีกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่เก้าตอนนั้นผู้บังคับกองร้อยน่าจะชื่อ จ่าสิบเอก อัธพรภาคภูมิ นะครับพวกเราเรียกว่าผู้กองภูมินะครับก็เดินเข้าไปในลักษณะนี้ไปเหยียบกับระเบิดของเขาระเบิดก็ตุ้มขึ้นมาพี่น้องพอเสียงระเบิดตุ้มนี่นะครับพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องหลายคนก็เข้าไปอุ้มช้อนล่าง ของเพื่อนร่วมรบเนี่ยออกมาแล้วก็มานั่งทับกับระเบิดอีก เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับก็มี พี่น้องทหารพรานของเราได้รับบาดเจ็บค่อนข้างจะหลายคนเหมือนกัน รวมทั้งผู้กองภูมิ ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้า สี่เก้า นามเรียกขานว่า มาตุภูมินะครับก็ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็รู้สึกจะมีอาสาสมัครทหารพรานเขาเรียกว่าเจ้าเล็กวิดีโอนะครับวิเชียรสุขสงวนเขาก็ได้รับบาดเจ็บ ในยุทธการนั้นด้วยนะครับ นี่คือภาพเหตุการณ์ที่ผมได้พาพี่น้องมาดูว่าสภาพผืนป่าสภาพเส้นทางสภาพไอ้พวกลำห้วยพวกเอ่อเขาเรียกลำคลองอ่าพวกหุบเหวบนภูเขาสูงมันเป็นอย่างไรวันนี้พี่น้องก็คง ได้เห็นภาพบ้างนะครับหลังจากที่ ทำคลิปที่บ้านมานานพี่น้องนะครับเล่ามาแล้วประมาณสัก เกือบหกร้อยคลิปเห็นจะได้ก็ไม่เคยออกพื้นที่จริง วันนี้นะครับก็แต่งตัวค่อนข้างจะ เต็มยศเหมือนกันพี่น้อง เพราะว่า คือกะให้พี่น้องเห็นภาพเลยไม่มีอย่างเดียวพี่น้อง ปืนอาก้า กับ หมวกนะครับปกติตอนออกลาดตระเวนบางคนเขาก็จะใช้หมวก ใบเล่บางคนก็จะใช้หมวกปีกนะครับแต่วันนี้ ก็ ไม่ได้เอามานะครับบางครั้งบางโอกาสแล้วก็ใช้ผ้า ผูกคอนะครับสีดำคลิปแดงเนี่ยครับโพกหัว ตามที่พี่น้องเอ่อได้เห็นในคลิปต่างๆของทหารพรานลักษณะการปฏิบัติจะเป็นไปในลักษณะนั้นนะครับ ส่วน พวกรองเท้าพี่น้องนะครับถ้าหากสังเกตดีๆทหารพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย กับทหารพรานปัจจุบันเนี่ย ในช่วงที่ออกปฏิบัติภารกิจนะครับเราจะ เขาเรียกว่าใส่รองเท้าจะไม่เหมือนกันนะครับ ในอดีตนั้นพวกเราจะสวมใส่รองเท้าผ้าใบนะครับ แล้วก็ใช้ถุงเท้ายาวๆรัดขึ้นมาถึงหัวเข่า ถามว่าทำไมต้องสวมใส่ในลักษณะนั้นนะครับหนึ่ง พวกเราทหารพรานจู่โจมจากชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัยส่วนมากเนี่ยนะครับจะเป็นหน่วยจรยุทธ์นะครับจะมีการเคลื่อนที่ ในผืนป่าบนภูเขาสูง เราอาศัยว่ามันเคลื่อนที่ได้เร็วเคลื่อนที่ได้สะดวก เวลาเหยียบกับระเบิดนะครับถ้าหากเป็น กับระเบิดพวก เอ็มสตอพวกปินโตพวกนี้นะครับเขาเรียกแรงอัดของมันเนี่ยมันขึ้นไม่สูง แต่ถ้าหากใส่รองเท้าคอมแบท ใส่รองเท้า jungle หรือว่า รองเท้า อีโอฟที่พวกเราเรียกกันนะครับเวลาระเบิดตุ้มขึ้นมาเนี่ย แรงอัดมันจะค่อนข้างเยอะนะครับส่วนมากมันจะขาด บริเวณเหนือเข่าพี่น้อง แต่ถ้าใส่รองเท้าผ้าใบนะครับส่วนมากก็ บริเวณข้อเท้าเต็มที่ก็ ใต้เข่า มันไม่ขึ้นสูงนะครับพี่น้องสังเกตให้ดีนะครับอันนี้ก็ บอกพี่น้องทหารพรานกองทัพภาคที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ ภาคใต้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกภาคตะวันตกแต่ว่าจะว่าไม่ได้พี่น้องสถานการณ์ทุกวันนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับกับระเบิดชนิดพวกเอ็มสตอพวกปิ่นโต พวกฝักข้าวโพดพวกกบกระโดด พวกเคโมต่างๆเดี๋ยวนี้มันก็จะว่าไปแล้วมันก็ไม่ค่อยมี ไม่เหมือนสมัยนั้นนะครับไม่ว่าจะในผืนป่าอำเภอเสิงสางคอนบุรีปักธงชัยอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา หรือว่าตามตะเข็บชายแดนบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีตอนนั้นโอ้เยอะมากพี่น้อง เท่าที่ทราบตอนนี้ในพื้นที่บริเวณ เนินสามร้อยนะครับเนินสามแปดสองเนินสี่เจ็ดเจ็ดเนินสี่ร้อยเนินสามแปดสองเนินสี่ศูนย์แปดเนินห้าร้อย เขามีทหารช่างหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด เขาไปเก็บกู้วัตถุระเบิดอยู่ที่นั่นนะครับแต่ละวันเนี่ยเขาจะทำลายระเบิดตุ้มตุ้มขึ้นมา พี่น้องในพื้นที่ทางบ้านบ้านแคดอนพี่น้องในพื้นที่ทางบ้านแปดอุ้มบ้านโน้นสูงแถบนั้นบางคนไม่เข้าใจเข้าใจว่า ทหารพรานไทยปะทะกับกองกำลังทหารเขมรหรือว่าไอ้พวกที่เข้าไปตัดไม้ทำลายป่าแต่ไม่ใช่นะครับตามที่ผมไปสืบเสาะไปค้นคว้าไป ติดตามสอบถามหาข้อมูลมาเนี่ยเป็นการเก็บกู้วัตถุระเบิดในพื้นที่ตะเข็บชายแดนไทย บริเวณเนินสี่ศูนย์แปดเนินสามแปดสองเนินห้าร้อยแถวภูถ้ำเจียแถวช่องบก นะครับในพื้นที่แถบนั้นจะมีเสียงระเบิดดังขึ้น เกือบทุกวันนั่นคือการ ทำลาย กับระเบิดของหน่วยทหารช่างที่เขาไปเก็บกู้วัตถุระเบิดในพื้นที่นะครับก็ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจไม่ต้องไปคิดว่าทหารเขมรบุกไทยนะครับ เขาไม่กล้าหรอกพี่น้องเข้ามาก็เจอทหารพรานเจอทหารหลักเจอทหารช่างเจอทหารปืนใหญ่ เผลอๆเจอ เอฟ สิบหก อีกนะครับมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะครับก็นำ มาเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยว จะพาพี่น้องเดินทางต่อนะครับถามว่ามากี่คนมาคนเดียวพี่น้องวันนี้นะครับ คิดถึงพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเพราะว่าพี่น้องหลายคนหลายท่านน้อยลงน้อยลงนะครับไม่รู้ไปไหนกันหมด พอดีเมื่อวานนะครับ อำนาจเขาก็โทรมาบอกว่าพี่นนท์ทำไมไม่ทำในลักษณะนี้บ้างแล้วก็บอกว่าให้เดินทางไปหาอำนาจในพื้นที่อำเภอเสิงสางก็เลยคิดว่าสัก ประมาณปลายเดือนนี้ ต้นเดือนหน้านะครับก็จะเดินทางไปวันนี้นะครับก็เลยถือโอกาสเดินทางด้านด้นเข้ามาในผืนป่านะครับเพื่อถ่ายทำภาพเหตุการณ์จำลองให้พี่น้องได้ดูกัน แล้วก็มีพี่น้องหลายคนหลายท่านเหมือนกันบอกว่าอยากจะให้ถ่ายทำเป็นลักษณะของภาพยนตร์เป็นคลิปสั้นในเรื่องการปฏิบัติแต่ละภารกิจแต่ละยุทธการไว้อย่างนั้น นะครับเดี๋ยวมีทุนก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับเพราะว่า ในเขาเรียกว่าสมองเนี่ยคิดไว้อยู่นะครับอยากจะทำในลักษณะนั้นอยากจะทำในตอนที่เดินทางออกจากบ้านออกจากบ้านก็ไปสมัครจากนั้นไปที่ส่วนการฝึกและศึกษา จากนั้นก็เปิดยุทธการนะครับเพราะว่าการปฏิบัติภารกิจของทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยเนี่ยโอ้โหหลายยุทธการพี่น้องเยอะมาก นะครับ หายเหนื่อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเนาะ ก่อนเดินทาง ออขอ ดื่มน้ำก่อนพี่น้องโอ้โหสะดุ้งเลยพี่น้อง มันมีไอ้เขาเรียกไอ้อะไรนี่ เจ้ากิ้งกือ โอ้เยอะมากมาหือมาเลยพี่น้องยัวเยอะเต็มไปหมดเลยกลัวเหมือนกันนะนี่เอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม พี่น้องเอ้ยมันไต่ขึ้นมา ปะโถเอ้ย อ่าเอ้ย